สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮาแล้วก็ เอฟ ซี ศิลปินสาวน้อย ที่ว่าเป็นศิลปินของสาวน้อยทุกๆทุกทุกคนล่ะครับผมมื้อนี้เกิดหยังขึ้นล่ะครับ กะ เห็น บอสโจครับบอสโจโพสต์รัวๆเลยครับผมโพสต์รัวๆเกิดหยังขึ้นกับ JO สอง ที่ที่ที่สิเรียน JO สอง ครับเกิดหยังขึ้นครับ ตอนนี้เห็นบอสโจโพสต์รัวๆครับผม เหลือบ่หลายที่นั่งแล้วครับผมเหลือไม่กี่ที่นั่งนะครับ ฟ้าวเด้อครับผู้ใดอยากเรียนโชว์โซเชียลนะครับกับบอสโจครับผม โอ้ ดีนะครับดีนะครับ ฟ้าวครับพี่น้องฟ้าวลงทะเบียนครับ ลงทะเบียนทักไปนุ่มโจน้ำมุกษาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทัก แชทส่วนตัวเราไปเลยครับผมเดี๋ยวเพิ่นสิบอกครับผมขั้นตอนและวิธีหรือว่าอบรมที่ไหนมหาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ที่สำคัญครับที่สำคัญครับ มือนั่นครับ มือนั่น วันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกเจ็ดครับ ที่ว่าทีม ไอ้ เจลหนึ่งไป เรียนมาแล้วครับผม แล้วบอสโจเพิ่นได้โพสต์ ว่าเปิดสอนโซเชียล JO สอง ครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาหกเจ็ดที่สิถึงนี่ครับผม ในมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ นี่ สิมีอีหลาเข้ามานำครับ มารับเชิญเลยครับ อีหลาเข้าแล้วก็ พ่อเอกแม่หน่อยครับผมที่เพิ่นประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็มี ไอ้ ทีม JO หนึ่ง หลายคนอยู่ครับที่ เพิ่น สิ ไปในมื้อนั้นครับ ไปหยังบัดนี้ครับก็ถ้าไปเบิ่งครับรายละเอียด อยากรู้หรือว่าอยากเรียน อยาก ผู้ใดสนใจ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจครับ อยากที่จะเรียนในเกี่ยวกับโซเชียล ทั้ง สาม แพลตฟอร์มนะครับทั้ง TikTok Facebook YouTube ครับผม ให้พี่น้อง ลงทะเบียนครับฝากลงทะเบียนครับ มันสิเต็มแล้วครับ แต่ตอนนี้บอสโจบอกเหลือบ่กี่ที่นั่งแล้วครับ ตอนนี้ คนลงทะเบียนสมัครไปนี่เป็นร้อยแล้วครับ เป็นร้อยแล้วครับบอสโจเพิ่นโพสต์รัวๆแล้วครับ ฟ้าวเด้อครับ มันสิเต็มก่อนมันสิบ่มีหม่องนั่งครับผู้ใดสนใจครับ ลงทะเบียนไปเลยครับ ทักแชทไปหนุ่มโจ นามุงสาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม อย่าลืมครับด่วนเลยครับด่วน ครับผมท้ายคลิปนี้ฝาก ช่องเดช JO หนึ่ง Official นำเลยเด้อครับเด้อฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝาก เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง ฝาก เอฟ ซี ศิลปินทุกๆคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฝากเข้าไปกดติดตามให้นำเนี่ยครับฝากดัดซอยดันเนี่ยครับผมฝากซอยดันทีม JO หนึ่งนำเด้อครับเด้อ ฝากนะครับ ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ